เราจะทิ้งพี่ไปรอบที่5ไหม
ไม่มีโอ้โหมันทิ้งยังไงพี่อันนั้นเมืองปิดปรับปรุงผมก็เลยไม่ได้ทิ้งก็ไม่อยู่นี่ด้วยกันนี่ไง
อ๋อ ถ้าลุงเขาดีหลายเดี๋ยวไอ้เปาเร็วให้ก็ได้
โอ้น่าเห็นไหมล่ะเดี๋ยวผมไม่ออกรอให้เขามา
ไม่ออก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 รู้จักกันมาก็นั่นแหละสอนอะไรไปเยอะ
ใช่ครับ โอ้โห
ก็เข้าใจว่ามันก็ ขอบคุณนะตั้งแต่ตอนแต่งตัวเป็นตอนขอบคุณเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนแท็กซี่ปีใหม่นี้ก็วันเกิดนี้ก็อวยพรให้โชคดีเด้อพี่คงไม่ได้ไปอ่ะอยู่ดี
ไหนเห็นไหม
ปวดหัวกระทันหัน
เห็นไหม
พี่เปาเหมือนพี่จิ๋วเขาเรียกพี่ในวอ
อ่าใช่เมื่อกี้
ฮะ
พี่จิ๋วเรียกครับรู้มากครับใช่ใช่ผมบอกแล้วเจอกันอย่างเงี้ย
พี่จิ๋วเรียกผมมาครับพี่จิ๋ว
พี่เปา
ครับ
พี่เปาผมต้องขอเอาพี่ออกแก๊งก่อนได้ไหมครับเพราะว่ามันเหลือ 30
ได้สิครับ ได้สิครับ
ขอโทษทีนะพี่เปาโทษทีนะ
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยพี่พักผ่อนอยู่แล้ว
ครับพี่
ครับ ไอตอนออกไปเนี่ย
ผมไม่ได้ออกครับลุงบอกให้เขา
นา
<laughs>
น
รู้เรื่อง
BBC หรือโอเรโอค้นทะเบียน
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ราษฎร์ตามหาพิกัด
โอ้
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่
เลยนะมึง
โอ้โห
โอ้โห คือลุงบอกว่าเออเองเป็นหลานลุงเอง
อะ
ต้องอยู่คาสล็อตไว้ถึงเองจะไปเล่นที่นู่นที่นี่เองต้องอยู่ไว้เผื่อมีลี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ อ๋อแต่ว่าเขาลดเหลือ30ว่างั้น
อ่าใช่ครับใช่ ลุงให้ผมคาไว้
โอ้ แล้วใครออกบ้างกู รีซอ
อ่า อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าพี่มันสล็อตน่าจะว่างสักสองเขาแค่เคลียร์ก่อนครับว่ามันจะเหลือกี่คนเพราะว่าจริงๆ JK มี20กว่าคนครับ
อืม
เขาบอกประมาณ21 22 คน
โอเค โอเค ก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจแหละว่ามันต้องย้ายกันไปเติบโตอะเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่คือ
ก็เข้าใจอยู่แล้วไงก็พี่ได้ยินมาตั้งแต่วอตตั้งแต่
โอ้โหพี่ไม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 ่ใช่ผมมาพูดเลยนะว่าผมต้องออกนะลุงอ่ะผมมีหลักฐานนะผมเปิดให้พี่ดูได้ว่าเออผมต้องออกนะลุง
Startown ตั้งแต่แฟมตั้งแต่อะไรละ อ่ะ หลักฐานว่าอะไร
ผมมีผมออกมีหลุยมีลีโอแต่ไม่มีพี่นะตอนแรกอ่ะไม่มีพี่ยังไม่ได้พูดชื่อพี่เลยผมบอกว่าเออผมที่ผมพามาผมต้องออกเพราะว่าวันที่8นะครับมัน กลับมาเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่
คือทิ้งกันเลยแล้วว่างั้นเถอะเอา
ไม่ได้ทิ้งเราก็ไปนู่นด้วยกันไงพี่ แต่ว่าผมก็บอกลุงแล้วว่าเอออาจจะแบบมีเข้าบ้านแต่น้อยลงลุงก็บอกว่าให้อยากให้คาสล็อตเอาไว้เวลาไว้เล่นกับบาร์บีคอนหรืออะไรอย่างเงี้ยมีซีรีส์เองก็เข้ามา ใช่ครับใช่ ประมาณนั้นครับ ผมก็เลยไม่รู้จะ
ก็ดีแล้วก็พี่ก็ถึงเวลาพี่ก็จะได้วางมือสักทีอ่ะใช่ไหมล่ะ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม
ขอโทษโอ้โหเฮีย
ไม่เป็นไรหรอก คือ
เห็นไหม
ไม่เป็นไรหรอกเอางี้คือ
โอ้โหโอ้
คือตอนลำบากกันเนี่ย
เห็นไหมพี่โอ
นั่นแหละ
ไม่ใช่คือผมมาอยู่ผมไปอยู่นู่น
ใช่ ตอนที่ไม่มีเนี่ยใครเขาก็คิดถึงเราเนี่ยพอมึงมีเนี่ยมึงก็เนี่ยทิ้งกูอย่างงี้
เอางี้เดี๋ยวผมบอกลุงว่า
อ่ะถามดิอ่ะ
เอางี้
ตรงๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวว่าเอางี้
ตั้งแต่รู้จักกันเนี่ยอ่ะ
เอาพี่เอาเนี่ย
เคยมีตอนที่กูไม่ดีกับมึงไหม
เอางี้เดี๋ยวผม
นั่น อ่ะ
มีวันนั้นพี่ไปอยู่ JK นานมาก
แล้วไงแล้วกูกลับมาหามึงไหม
กลับมาอ่ะแล้วผมยังไม่ได้ไปเอาแล้วพี่รู้ได้ไงว่าผมจะอยู่นี่ถาวร
อ่ะ
อ่ะพี่ไม่อยู่
แต่ตอนเนี้ยแต่ณเวลาเนี้ยโอเคสัญญากันละคือทิ้งกัน
ไม่ได้ทิ้ง คือพี่ฟังผมก่อนคือถึงเขาให้คาสล็อตไว้อ่ะผมก็ยังไม่ได้เข้ามาผมก็จะอยู่ที่นู่น
อ่า อ่า
นอกจากมีลี่แล้วให้เขาส่งซิกมา แค่นั้นเองครับเฮีย
ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกพี่ก็ล้อเล่นก็นั่นแหละแยกย้ายกันไปเติบโตได้พี่จะได้วางมือพอดีช่วงนี้
อีกแล้ว ไม่พี่ก็ไปอยู่กับผมที่นู่น
มันช่วงนี้พี่ก็โดนเพ่งเล็งเยอะด้วยไงเนี่ยมันเต็มกันมันเม้นเต็มกันหมดแล้วเนี่ยโอริโอโอริโออะไรเนี่ยใช่
โฮลิโอไหนผมไม่รู้จักหรอก
เออกูก็ไม่รู้จักหรอก
รู้จักฟันโอ
เออ กูก็เล่นเกมกูขำๆเนาะ
ใช่ครับมันอยู่ที่คนผมบอกแล้วมันอยู่ที่คน
เออ ใช่อธิบายไปหลายรอบแล้วใช่ ก็เล่นจนได้ดิบได้ดีก็โอเคนะ
ได้ครับ มันต้องเท่ไงนั้นได้สาวเนาะ
ใช่ใช่ เราเล่นทำงานไงครับ
ใช่ใช่ครับ
แต่ไม่อันนี้พูดตรงๆก็คืออันนี้คือขออนุญาต OC นะ
อ่ะครับพี่
คือ ทิ้งกูไปเนี่ยใจคอทำด้วยอะไร
โอ้โหพี่ มันไม่ใช่
อ่ะถามตรงๆ
อ่ะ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 
อ่ะถามตรงๆอ่ะถาม
ไอเลียวเนี่ยมึงฟังพี่นะ
ครับพี่
ตรงๆเลยอ่ะเนี่ยกูลงมา
ครับพี่
อ่ะ
คุยตรงเนี้ยอ่ะ
เลียว
ถามตรงๆ
เลียวเนี่ยอ่ะ
ครับพี่
เออ
เองบอกดิวันเนี้ยตอนอยู่หน้าบ้านอ่ะพี่บอกลุงว่าอะไร
คือ อ่ะ อ่ะ
พี่ต้องออกใช่ไหมครับ
อ่ะ
เพราะว่าพี่คือพี่ไม่ได้มีความหมายพอใช่ไหมหรือว่ายังไง
ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นผมว่าอยากจะออกแต่ว่าเสียงลุงอ่ะเขาแบบเขาบอกว่าไอ้ตอสไอ้ตอสอยู่ในวอลไหม
อืม อ๋อเสียงลุงดังกว่าพี่
ไม่โอ้โห ไม่ใช่อย่างนั้นพี่โอ้โหผมขอโทษเดี๋ยวผมไปออกเลย
เออมึงไม่เป็นไรไม่ต้องออกหรอกอยู่ไม่อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่ต่อดีแล้วเออ
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกลุงเลย
ไปอยู่ต่ออยู่ต่อดีแล้ว
ผมเลือกพี่
เอออยู่ไปอยู่ต่อไปอยู่ต่อดีแล้วอยู่ต่อดีแล้วตอนไม่เป็นไรหรอก
เอางี้เดี๋ยวผมออกเลย ฮัลโหลครับจิ๋วจิ๋ว
อยู่ ไอ้ต่ออย่าไร้สาระขอร้องแหมมึงกูเล่นใหญ่มึงเล่นใหญ่เนอะแหมที่จะรีบตัดนะ เออไม่เป็นไรตอนเราเพิ่งรู้จักกันเมื่อ2 วันเองน้องที่พี่ไปเซ็ตห้องให้แล้วมึง
ฮัลโหลครับจิ๋ว
ครับพี่ว่า
ฝากเอาชื่อพี่ออกเลยเด้อ เอาชื่อพี่ออกด้วยเอาชื่อพี่ออกด้วย
โอ้ยตอนมึงอย่ามาตรงนี้ได้
เอาผมบอกแล้วจริงๆ
ไอพี่ลุงต้องเป็นคนเอามาเอาออกเองนะครับซีผมไม่ถึงพี่
อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรล่ะ
โอเคน้อง
อยู่ไปเหอะจำไว้อะไรที่เล่นแล้วมีความสุขก็เล่นไปเลยพี่
โอ้
พี่ตาเข้าประชดพี่
ชิวๆพี่ยังไงก็ได้ใช่
แทงเลยครับ
มันต้องรู้สึกผิด ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นทำตามใจตัวเอง
เฮียฮ่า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 
ใช่ สมแล้ว
ไม่
ชื่อพี่ต๊อด
ที่เขาให้
โอ้โห
พี่ต๊อดต้องให้ลุงเขาเอาออกครับซี
โอกาส กูจำมันได้วันหนึ่งที่มึงเป็นแท็กซี่
ได้ครับได้
ผมออกไม่ได้พี่
อ่ะแล้วมึงบอกอาจารย์ทิ้งว่าสักวันหนึ่งอ่ะมึงจะเป็นบอส JAK อ่ะย้อนอดีตกลับมาตอนนี้มึงกลายเป็นบอส JAK ของจริงแล้วแล้วเราฝันมึงเป็นจริงแล้วยินดีนะครับบอส JAK
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับบอสตอสยินดีด้วยครับส่วนพี่เองก็จะได้ออกเกมออกไปหาเดินเล่นหาไปเล่นเกมผีเกม
โอ้โหพี่ เห็นไหม โอ้ เอาอีกแล้ว โอ้
Roblox เกมอะไรของกูไป
โห ไม่เอาเฮีย
หรือไม่ก็นั่นแหละ
โอ้ขอโทษผมขอโทษ
เลิกเลิกเลิก stream ไปเลยก็ได้เพราะว่ามันก็บั้นปลายแล้วไงแล้วข่าวมันดังก็เออโอเคเลิกก็เลิกวะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเขาดูมึงเลิกไปเหม็นแกดีไอ้ เห็นไหม เห็นไหมมึงเลิกไปเหม็นแกด
เป็นผมก็น้อยใจพี่เปา
แต่ถ้าใครีถามพี่เปาก็จะบอกว่าเออถ้าเลิกเพราะอะไรครับพี่เปาก็จะบอกว่าเออก็เอาติอยู่
เขาอุตส่าห์ลงทุนมาทำกล้องให้กูเลยเนี่ย
JK ครับ
โอ้โหพี่ไม่ขนาดนั้นผมเนี่ยผมตอนแรกอะผมจะออกจริงๆผมว่าผมก็จะไปผมวาดฝันไว้แล้วว่าเออน้องๆอะไอ้หลุยมันก็บอกว่าถ้ามันจะมาขึ้นมาทำที่มันจะมาเล่น
เออ
Startown มันก็อยากขึ้นมาเพราะของมันเหลือเยอะมันก็ มันจะเป็นไงอะมันไม่อยากทิ้งเพื่อนนะครับมันมี25สล็อต มันก็บอกถ้า 20อะถ้า
เออ
Startown เปิด20มันก็อาจจะยังไม่มามันไม่อยากทิ้งเพื่อน
ใช
ใช่ผมก็เลยบอ่กว่าจะรับคนใหม่เอาแค่แบบคนแบบมีเวลาเล่นขำๆพอไม่อยากมานั่งตีให้เครียดแล้ว
อืม ไม่แล้วที่ไปจะไปอยู่
story เนี่ย
Startown เนี่ยคือไอ้ที่ไปอยู่เนี่ยจะไปอยู่ไหม
ไปครับไป
โอเค
ไปครับ
แล้วจะทิ้งพี่ไปรอบที่ห้าไหม
ไม่มีโอ้โหมันทิ้งยังไงพี่
อ๋อ
อันนั้นเมืองปิดปรับปรุงผมก็เลยเออไม่ได้ทิ้งก็ไม่อยู่นี่ด้วยกันนี่ไงอบยบอบภัยเนี่ย
อ่าก็เดี๋ยวก็นั่นแหละเดี๋ยวพี่เป็นประชาชนเดินเล่นอยู่แถวนี้ก็ได้เออเออ
เดี๋ยว พี่ แป๊บนึงนะขอคัดก่อน
เออ
พี่เห็นไอ้ข้างหลังไหมไอ้หัวชมพูอะมันอยู่กระดาษกลางมันมาสิงต้นไม้ตรงนี้อีกแหละ
ไข่วะ
<laughs> ไม่รู้
ไอ้ 32นี่นะ
อ่าได้ได้
ใช่มันมาสิงอยู่หลังต้นไม้คุณเอาผีตานี
เนี่ยครับเนี่ยนะ
ถ้าลุงเขาดีหลายเดี๋ยวไอ้เปาเร็วให้ก็ได้
โอ้น่าเห็นไหมล่ะ
อืม
โอ้พี่เราผมไม่ออกเดี๋ยวผมไม่ออก
เออ
รอให้เขามา
ไม่ออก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  ใช่ ไม่ต้องออกหรอกเพราะว่ามันก็นั่นแหละพี่เข้าใจว่าแบบอาชีพมันเป็นหน้าที่การงานไงต้องทำไง
พี่ตอนเรียกอะไรครับพี่
โอ้โห
ใช่ ต้องเสียสละอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ลุงเขาขอสล็อตไว้ด้วยนะอีกสี่สล็อตที่นู่นอ่ะ
อ่าเข้าใจ ก็
ลุง
รู้จักกันมาก็นั่นแหละ
ใช่ครับ
ก็ทำให้ชีวิตมันได้ดิบได้ดีกันไปเยอะเนาะก็สอนอะไรไปเยอะ
โอ้คนดูเริ่มเม้นนี่แล้วทำไมเนี่ย โอ้โห
ก็เข้าใจว่ามันก็ ขอบคุณนะตั้งแต่ตอนแต่งตัวเป็นตอนขอบคุณเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนแท็กซี่ตั้งแต่ผ่านอะไรมาด้วยกันร้องไห้มาด้วยกันกอดคอด้วยกันเนาะ
โอ้โห ครับพี่ขอโทษครับ
เออขอบคุณทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเว้ย
โอ้โห
ใช่อืม
ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะพักเลยเนี่ย
ปีปี ปีใหม่นี้ก็วันเกิดนี้ก็อวยพรให้โชคดีเด้อพี่คงไม่ได้ไปอ่ะอยู่ดีปวดหัวกระทันหัน
ไหนเห็นไหม เห็นไหม โอ้โหโอ้เฮียไม่เอาขอโทษ
ปวดหัว
ได้ดีก็ลืมกันได้
ไม่เอาพี่โอ้โห
อ่า
กับมันก็ลืมกูยูเยื่องหวังเกียบ
อะไร เอ้า ก็เล่นก็เนี่ยเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาหาเนี่ยแต่ว่า
ผมครับ
เข้ามาหาเพราะว่าเนี่ยจะทำงานต้อง3-4 ชั่วโมงเนี่ยเหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้วพอกลับเข้ามาคำถามคือแล้วได้ยินคำตอบคือพี่เปาออกแก๊งนะพี่เอาต๊อดอยู่ไปเอาต๊อดอยู่ต่อโอ้
ครับพี่
ห่วย
ไม่ผมจะพักแต่ผมอันนี้ผมสับหลอกลุง
โอ้ กูเมื่อยเลย
ไม่ผมจะทำสับหลอกลุงก็คือลุงพูดอย่างนั้นแล้วผมว่าก็จะไม่เข้าพยายามไม่แบบไม่เข้าเมืองก็คือเดี๋ยวสล็อตแบบตามไม่ได้
คือสับหลอกลุงอีกคืออันนี้คือเอาตรงๆนะอันนี้นกกี่หัว2
ใช่
หัวหรือ18 หัวเอาตรงๆคือหลอกบอกกับลุงพูดอีกอย่างบอกกับพี่พูดอีกอย่างบอกว่าลุงบอกสับขาหลอกลุงพอบอกลุงบอกโอ้ลุงขอบคุณมากที่ให้ผมอยู่ต่ออะไรวะ
ไม่พี่ฟังผมก่อน มันกินเนื้อไม่ได้ให้ใครมีค่าบ้างไม่ผมจะไปบอกผมจะไม่เข้าเมืองเลยมันมีรี่ผมก็จะไม่เข้าเขาจะได้แบบเอาผมออกไง ผมได้สูตรนี้มาจากสตาร์
อ๋อคื อกดดันลุงให้เอาลุงออกอะนะ
อ่าลุงด้วยกันอ่าใช่ครับ
แต่ตอนนี้ขออนุญาตขออยู่ก่อนว่างั้น
ไม่ก็ลุงบอกว่าตอนมึงต้องอยู่ก่อนนะ
อืม เพื่ออะไรขอความหมายของเขาว่าทำไมต้องอยู่ต่อ
อ่าลุงบอกว่าเวลาแบบเออมีรี่จะไม่ต้องตามเข้าตามออกอะไรอย่างเงี้ย
แค่สงสัย อ๋อจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ
อ่าใช่ใช่ครับ
เออชินละชินละชินละ
เพราะว่า ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมก็จะ
ครับว่าไงครับ
ไม่เข้า ถึงเวลาลุงผมก็จะไม่เข้าเลยไอ้ต๊อปไปไหนวะผมก็จะไม่มี
อืม อ๋อคือก็คือพูดง่ายคือรับหน้าลุงไปรับปากลุงไปงั้นอ่ะคือสรุปคือก็คือไม่ได้จริงใจกับใครสักคนเลยเอาว่าเขาเถอะเอา
อ่าใช่ จริงใจกับพี่ก็ไปนั่นไงว่าแล้วสักเดี๋ยวกูไม่เหลือใคร ผมก็บอกไปแล้วว่าเออเนี่ยเดี๋ยวไปอยู่กับพี่ที่นู่นถ้าลุงถามปุ๊บก็บอกว่าเออตอนไม่ว่าง ตามโอซีผมก็บอกไม่ว่าง
อืม
โอเคไหมพี่
รอเล่นไม่ต้องห่วงพี่หรอกพี่มีเกมผีคอยปลอบใจกันแล้วก็เราบอก
เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
อ้าว
กูพูดเลยแหละไปอยู่กับไอ้
หมูหลอก
คนเราก็ต้อง
รีซอร์เลยแหละ
เจ้าจริงๆล้อหลอกนกสองหัวลิ้น
ดิ้นรนเนาะก็ถ้าเล่นตรงนี้ไม่ได้ก็เดี๋ยวเนี่ยก็เป็น
โอเค
สองแฉก
ประชาชนก็
ไม่แต่ว่าเนี่ย
มีเวลาเข้ามาก็ได้อ่ะ
บอกโอเค แต่ว่าไอ้รีซอร์มันก็ออกนะพี่ ผมอยู่คนเดียวได้ผมอยู่ในแก๊งคนเดียวได้แต่รีซอร์มันอยู่นะเออมันออกกับพร้อมบี้เลยนะ
ใช่ดิ เออ เออ ใช่ไงก็บทประโยชน์ก็โจทย์กันไงใช่ป่ะเออ
โอ้ แต่ผมอยู่คนเดียวนั้นในแก๊งอ่ะแต่ว่าพี่
อืม ถูกใจกันถูก
ไปก็กับรีซอร์ไง
อืม ถูกใจกันก็ขายกันนะขายกูไงถูกป่ะ อืม
เออแล้วรีซอร์ล่ะพี่
รีซอร์เขาก็มีเมืองของเขาสิรีซอร์เดี๋ยวเขากลับไป64บิตเขาก็ไปรันเอ็กดีไง ถูกปะล่ะเขาก็มีแก๊งของเขาอะไรของเขา ส่วนกูไม่มีใครไง
โอ้โหมีผมก็นี่ไงผมก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมแบบบอกลุงว่าเอออยู่ต่อก็จริงแต่ว่าผมก็ไม่เข้าเมือง
ใช่ก็พี่ก็ไม่มีใครอ่ะแค่นั้นแหละก็คือก็มีแค่ตอสอ่ะแต่ว่าเออก็เข้าใจแหละว่ามันทุกคนมันก็ต้องไปเติบโตแหละมันก็
ครับ โอ้โห
ชินแล้วล่ะตั้งแต่สมัยไหนอ่ะเอาเรื่องไหนอะเอาวีรกรรมไหนอ่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ตั้งแต่วัดแล้วไม่ใช่เหรอแต่ไม่เป็นไรเข้าใจคือเราเล่นด้วยกันได้ปกติเลย
ครับ
ใช่
<laughs>
อยู่ได้พี่อยู่ได้พี่อยู่ได้สบายมากไม่ต้องห่วงพี่พี่เอาตัวรอดได้เดี๋ยวพี่ก็ไปหาเล่นหาสีหาเซิงเอ้ยไม่ใช่หาเล่นหาโน่นเล่นนี่เรื่อยเปื่อยใน
มันไม่สี่ไม่ได้แล้วครับพี่มันไม่สี่ได้แล้วเขาปรับใหม่แล้วห้ามพูด 18บวกห้ามสื่อลามก
ครับผม อืม อืม โอเคไม่พูดไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
ตอนเนี้ย
ใช่
แต่ผมลืมถามว่าถ้าคุยกันสองสามคนอย่างเงี้ยไม่มีใครแจ้งเป็นไรไหมครับ
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไรหรอกไอ้หัวชมพูที่ขายข้างหลังอะ
<laughs> ไม่รู้ครับ
อ๋อ
เอ้ยไปคุยบนรถไหมพี่พาไปจีซีได้จะอย่าไปถามเรื่องเนี้ยครับ
อ่ะป่ะป่ะ ป่ะป่ะพาพี่ออกแก๊งด้วย
<laughs> อะไรพี่
ทำไมอ่ะ อะไรตอด
อะไร มันยังไม่ได้อัน
เดี๋ยว
ไม่
นี้
นี้ไม่อ่านแชทกันแล้วเนาะ
คือพูดง่ายๆคือเอาตัวรอดได้แล้วไงถูกต้องไหมตอนเอาตัวรอดได้แล้วก็เอาทีมที่ไปอะถูกแล้ว
เฮ้ยพี่เดโชของครับเดี๋ยวนี้ไม่อ่านเอ้ยอ่านครับพี่เลิฟผมไม่อ่านพี่ได้ยังไงผมเห็นแชทพี่ตลอดเลยครับพี่เลิฟพี่โทรมาเนี่ยผมเห็นพี่คนแรกเลยเนี่ย
อืม
ไปไหนเนี่ยพี่
ขอบคุณครับพี่เดโชสวัสดีครับพี่ชายเลิฟ
พี่ซีหรือวี
สวัสดีครับพี่
ขโมย พี่ตอด
โอ้พี่เดโชเนี่ย ครับ
ไปไหนครับ ทีซีเหรอครับ
ใช่ไม่ใช่ไป
หรือ
ไปทำไมอ่ะ
นายก ไหนพี่พิมพ์ตอนไหนผมยังไม่เห็นพี่พิมพ์มาเลยพี่เชิฟ
ไข่หวานเหรอ ไปไหนก็ทำไมอ๋อเอาคนออกโอเค
พุมบ้าโคราชคลั่ง
จะโดนอุ้ม น่าจะโดนขังบ้าน <laughs> โอเค
ฮัลโหลอยู่ไหมเนี่ยตอด ตอด
ครับพี่ครับ
อืม
อยู่ครับพี่อยู่ครับอยู่ครับ
อุ๊ยแต่เสียใจจริงนะช็อกเหมือนกันนะ แต่มันก็เหตุการณ์ซ้ำซากแหละชินแล้วล่ะ แล้วยิ่งมีการมาพูดกับกูอีกแล้วว่ากูทิ้งมึงไปอยู่ JK โอ้โหเป็นปีโอ้โห
โอ้โห
มึงต่างหากที่ย้ายให้กูบอกไปเติบโตแล้วมึงไปเล่นโอดินให้กูสมให้กูอยู่คนเดียวนะ
ไม
ไม่ใช่มึงหรอ
่ โอ้
อ้าวถ้าเราย้อนอดีตกันนะอ่ะถามตรงๆอ่ะ
อ่าผมขอโทษ
ถ้าเราย้อนกลับไปอ่ะไปช่วยเพื่อนคิงทำอะไรนะทำที่โอดินอ่ะ
อ่าครับ
แล้วก็ไม่เข้าวอตไงเออ ใช่ พอไม่เข้าวอตเสร็จแล้ว
ขอ ไปฝากไปถามให้หน่อยดีว่าคุยเรื่องสีเรื่องเซ็งกันได้ไหม
ทักไปไม่ค่อยตอบเมื่อก่อนตอบไวเดี๋ยวนี้เมิน
ถูกปะล่ะ อืม พี่จะย้ายอยู่ JK สมัยนั้นไงแล้วก็สุดท้ายก็อยากให้พี่กลับไป SMD พี่ก็กลับมาไง
ทักไปไม่ค่อยตอบมันก็ตอบว่าเดี๋ยวนี้เมินเอ้า ไหนทักมาทางไหนครับพี่เดโช
พอกัดกลับมาอยู่ SMD แล้วก็จัก
ทักมาที่ไหนอะครับอุ้ยขอบคุณครับทักมาตอนไหนอะครับพี่เดโช
งูกินหางนี่กลับมาอยู่ JK อะไรอีกแล้วเนี่ย
พี่ต๊อดผมซีไม่ถึงพี่ถามนายกเรื่องนี้ต้องให้พี่
ไม่เอามึงไปถามเลยคุยกับพี่เปากองนเฮ้ยขอบคุณครับตอนไหนวะพี่เดโช
อะไรผมถามไม่ได้ผมไม่มีปัญหาไงเรื่องอันเนี้ย
อะไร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  พี่ชิวพี่ออกได้เลยพี่ออกได้เลยพี่ออกได้เลย
ไม่ใช่พี่ถามเรื่องไอ้นี้เรื่องแบบคุยเรื่องเซ็กเรื่องสี่อ่ะเป็นไรไหมแบบถ้าคุยกันแค่เนี้ยคือเขาห้ามพูดไงพี่แต่ว่าคุยกันในเมืองแล้วแบบ
โอ้ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เรื่องเซ็กเรื่องสี่อ่ะเอาถ้าเอาตรงๆนะครับเราอาจจะคุยกันแค่นี้ครับแต่ถ้ามีคนตัดไปอะครับแล้วไปลงใน TikTok อย่างเงี้ยครับไปลงอะไรอย่างเงี้ยครับเละนะเละเทะนะ
โอเคครับโอ
ช่วงนี้นะ get feel ไหม
โอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องถามในเมืองหรอกถามกูนี่แหละ เออ
เลยโอเคครับพี่
นึกออกไหม ใช่จะแจ้งไม่แจ้งก็แบบตอนนี้ช่วงนี้ต้องเบาๆก่อนอะไรเงี้ยพูดไม่ได้
โอเคงั้นผมยังไม่สี่ก่อนแล้วกัน
ใช่ ไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่ได้ห้ามสี่แต่เข้าใจไหมนี่
มันไม่มีสี่เมืองนี้มันไม่มีท่าเซ็กชวลพี่
มันไม่ใช่ท่า sexual แต่หมายว่าแต่ว่าไม่ใช่ท่า sexual แต่หมายว่า
พอดีจะคุยเรื่องงานสำคัญนิดหน่อย
เราไปคุยแนวอย่างนั้นน่ะในแล้วเขาตัดลงไปอ่ะแล้วเขาคนที่เขาไม่หวังดีไปโจมตีอย่างเงี้ยมันก็จะมีแต่เสียกับเสียถูกไหม
พอดีจะคุยเรื่องงานนิดหน่อยนนท์ณเดชน์ไอ้ยขอบคุณครับ อืมครับก็ผมพักนี่ไงครับ พักแบบเออ
ใช่คือต้องแบบเวลาคุยก็ต้องแบบเป็นแนวแบบเอาแบบภาพที่ออกไปต้องเป็นแนวแบบฮาแนวแบบอะไรแทนจะต้องพักเรื่องอย่างนั้นไม่งั้นซวยเราอ่ะตกเป็น
ขอบคุณครับคุยทางงานที่ไหนครับ โอเคได้ครับ
ผู้ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยนะผู้ถูกจับตาเข้าใจไหมในการที่เราเป็นสตรีมเมอร์อันดับหนึ่งของวงการอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเออทั้งแบบไฟอง
ครับ อืมครับ
FiveM อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครไม่รู้จักมาลีสวยมากอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ
โอ้โห
ทำตัวเองให้มันแบบให้มันดีให้เป็นตัวอย่างให้ดีก่อนอย่างเงี้ยไม่งั้นน่ะเขาจะพลาดเราถ้าเราจะพลาดปุ๊บมันจะเละไงใช่ปะล่ะ
ได้ครับได้ครับ
อืมอืม แต่ต่อไปก็คงไม่มีพี่สอนแล้วนะ
โอ้ไหนไหมเห็นไหมเอาอีกแล้วเว้ย เอาเอาอีกแล้ว เนี่ยตอนนี้เรายังอยู่ด้วยกันเดี๋ยวอีก2-3 วันเราก็ไปด้วยกันเนี่ย
ไปไหน
ไปนู่นแหละครับ
อ๋อไปนู่นอีกต้อง6
เอ้ย
วัน5 วัน
มึงไปด้านมาหน้าบ้านบีบีซีดิ